นั่งอยู่โดดๆกับกองไฟ พรุ่งนี้วันหยุดไงคะ พระจันทร์ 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 <laughs> อยู่กับแม่ตานี อยู่กับแม่ตานี ห้าทุ่มออสเตรเลีย เขาเขาดันคลิปไลฟ์ไงก็เลย ไม่ได้ลงคลิปสั้น ดู The Moon คนเดียววะ คนเดียวนี่แหละค่ะ อยู่คนเดียวกับบอริส บอริสมันอยู่นี่ มันก็นอนละเมอเพ้อฝันของมันนั่นแหละ มันก็นอนละเมอเพ้อฝันของมันนั่นแหละ ฮะ มึงอย่าทำค่าคิดว่ามึงไม่ได้คิดอะไรเลย ฮะ อยู่กับบอริสบอริส เลย หนาวอยู่ค่ะแต่ว่ามันมันเติมเติมพลังเยอะแล้วมันก็เลย โอเคอยู่ตัว อ่า ถ้าก่อไฟไม่ไม่เยอะกว่าความหนาวนะ แบบมัน มันไม่หนาว มันไม่อุ่นนะ หน้าหนาวก่อไฟเนี่ยเปลืองฟืนมาก โอ้โอ้ my god อยู่กับแม่ตานี